ไม่รู้หรอกว่ากูรักเขาแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเห็นเขาทุกข์ทรมานเพราะมึง ชาติที่แล้วมึงก็ทิ้งเขา มาชาตินี้มึงก็ไม่ได้รักให้เอ็นดู มึงจะขวางกูทำไมวะ
มึงไม่ได้รักเขา มึงรักตัวเอง มึงมองหน้าเขา
บอกให้ดูหน้าคนที่มึงรัก กูบอกให้ดูหน้าคนที่มึงรัก นี่เหรอ หน้าคนที่มึงรัก คนที่มึงอยากอ๋อ มึงอยากให้เขาเป็นแบบนี้เหรอ
ถ้ามึงรักเขาจริง มึงจะไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้